เธอช่างเหมือนจะเป็นดอกกุหลาบตอนเวลาเดินผ่านมาจากกันดอกไม้เธอแป๊บเดียวเธอก็ปล่อยมือจากเธอว่า
ขอสวัสดีชาว Skibidi Toilet ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้คุณดาฟักบูมได้ปล่อยภาพสปอยมาสามภาพสปอยนะครับผม ภาพสปอยสามอันนะครับผมมา มาจากใน Discord ของคุณดาฟักบูมนะครับผม ทุกคนก็เข้าไปดูได้เลยครับของคุณดาฟักบูม Discord นะครับ มาดูภาพแรกกันก่อนดีกว่าครับ ภาพแรกก็คือรูปของ Cameraman นะครับผมที่กำลังหนีระเบิดอยู่นะครับผม แล้วก็มี Cameraman นะครับได้แอบอยู่นะครับผมอยู่กับ Point of View Cameraman นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับผมเดี๋ยวทุกคนก็เอาไปวิเคราะห์กันเองครับ มาดูภาพที่สองนะครับ ภาพที่สองก็คือ Cameraman และ Cameraman ตัวที่สองนะครับกำลังสู้กับ Skibidi ที่ถือโล่กับ Point of View นะครับผม Point of View ก็กำลังเตรียม ปืนนะครับผมสองตัว Cameraman ก็เตรียมปืนเหมือนกันนะครับผมเพื่อจะสู้ Skibidi แต่ Skibidi มีโล่นะครับ ต่อไปนะครับภาพสุดท้ายก็คือ Skibidi Toilet นะครับที่มีปืนบาซูก้าเหมือนกับภาพที่สองนะครับผมลืมบอกไปนะครับกำลังเตรียมสู้ Point of View นะครับผมน่าจะเป็นตอนสุดท้ายมั้งที่ Point of View ตุยเย่นะครับผมเดี๋ยว ทุกคนต้องเอาไปวิเคราะห์กันเองนะครับสามภาพครับเดี๋ยวผมจะขึ้นสามภาพให้ทุกคนวิเคราะห์กันเองครับ